หนูเป็นเจ้าของบริษัทนี้เองค่ะ
อ้าวพีพี พี่พีและพี่พีค่ะ สวัสดีจ้า
เดี๋ยวรอได้ครับ
อ๋อรอคุณทอแป๊บนึงค่ะ
ได้ครับ งั้นเราคุยเล่นกันก่อน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป ได้ดูอากาศ ได้ครับ
มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ
อ่า
ดีเลยค่ะ พอดีเลยอ่ะถ่ายรูปก่อนยังไง อ่ะลงมาเลยไหม
ออดลงเลยครับ
ระวังนะระวังนะ
ไม่บังหน้าเนาะ
ได้ครับ
กายถามเลยค่ะ
ครับ
น้องมีเวลาน้อย
ครับอยากให้พูดถึงภาพรวมของการจัดงานวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ภาพรวมการจัดงานก็ถือว่าราบรื่นด้วยดีครับก็สนุกสนานผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้
คุณแชมป์ค่ะคุณแชมป์เชิญขึ้นบนเวทีที่คิวสัมภาษณ์ได้เลยนะคะเชิญค่ะ
ความ โอเค
อยู่ที่นี่แล้วค่ะ
อยู่ที่นี่ อยู่แล้วครับ
พูดถึงการจัดงานวันนี้
ครับการจัดงานวันนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ความสุขสนุกสนานนะครับแล้วก็ต้องรู้สึกว่าเป็นมีโชว์ที่พิเศษพิเศษนะครับ special show จากพีพีด้วยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เติมเต็มนะครับให้งาน Deksomboon 80 ปี มีความสนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
อย่างไฮไลท์เหรอครับ
ไฮไลท์ก็ต้องคนนี้เลยครับไฮไลท์
คุณแชมป์ค่ะ
ไฮไลท์จะอยู่ที่
ของงาน
ต้องเดินรีบค่ะ
แก้ม
โอ้ย
โอเคค่ะนั่งตามค่ะสบาย
ขัดมุกหนูอ่ะ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
แน่นไปหมดเลยค่ะเดี๋ยวพอน้อง
ครับ
staff มารับนะคะโอเคที่เดี๋ยวรับที่ชั้นได้
นิดหน่อยครับ
นี่หน่อย ขัดข้องเทคนิคครับ
ครับพูดถึงไฮไลท์วันนี้ด้วยครับเป็นไง
ครับไฮไลท์วันนี้ก็ต้องน้องพีพีเลยครับไฮไลท์เป็นยังไงบ้างไฮไลท์ของเรา
ไฮไลท์เหรอครับ ก็วันนี้พี่ทาไฮไลท์ที่จมูกนิดนึง อ๋อไม่ใช่ ก็มาเป็นเซอร์ไพรส์โชว์แล้วกันครับผมก็เหมือนเป็น
ครับ
full show เลยกับ ตัวเพลง Fireboy ครับผมที่ยกมาที่นี่ด้วย แล้วก็จริงๆพี่ว่าความสนุกสนานทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเนี่ยนะครับครอบครัว Deksomboon
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่มาร่วมงาน
ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็คือตั้งแต่เด็กๆเราก็รู้จักแบรนด์ Deksomboon มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของทางแบรนด์ด้วยครับผมแล้วก็พี่ว่าพี่อยากจะมาแสดงความยินดีด้วยครับผมสำหรับ 80 ปี Deksomboon แล้วก็อยู่คู่คนไทยมานานมากๆตั้งแต่รุ่นแบบว่าคุณยายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนมาถึงตอนนี้เลยแล้วก็ หวังว่าแบบว่า จะมีความสุขมากๆครับผมมาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร
อะไร
มาฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวฝั่งนี้ไหมครับ
อย่างสินค้าที่เปิดตัววันนี้ครับเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับสินค้าที่เปิดตัววันนี้ก็จะมีออกproduct ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายซีอิ๊วขาวนะครับจริงๆเราอยู่มา
ครับ
80 ปีเนี่ยเราไม่เคยเราก็คุยกันว่า 80 ปีนั้นเราจะฉลองแบบไหนดี เราพยายามทำซีลที่ดีที่สุดนะครับออกมาคือซีลทรัฟเฟิลนะครับซึ่งพี่ๆจะได้รับไปในวันนี้ด้วยนะครับเป็นนวัตกรรมที่เราพยายามพัฒนามาตลอดนะครับเราเอาโน้ตฮาวตั้งแต่ generation ที่ 1 2 3 นะครับมา blend in กันจนเป็นซีลที่เรียกได้ว่าเป็น hypercar ของ Deksomboon แล้วกันนะครับสำหรับซีลทรัฟเฟิลครับ
อย่างก้าวต่อไปครับเป็นไงบ้าง ต่อไป
อย่างก้าวต่อไปใช่ไหมครับเราก็มองว่าตอนนี้ตลาดประเทศไทยเราทำมาทั้งหมด 80 ปีแล้วครับก็เป็นเวลาที่นานพอสมควรถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องก้าวออกไปเป็นแบรนด์ระดับโลกครับนี่คือก้าวต่อไปครับผม
แล้วอย่างวันนี้ครับพี่พีครับมาร่วมสนุกครับเป็นไงบ้างครับได้เล่นเกม
ก็ได้เล่นเกมกับแฟนๆครับผมแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมกับแฟนๆด้วยครับก็สนุกดีครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
อยากให้ กล่าวแสดงความยินดีกับ 80 ปี
ได้ครับผมก็ แสดงความยินดีด้วยครับ แสดง
Happy Birthday
Happy Birthday 80 ปีแล้วกันครับ
Happy Birthday
Deksomboon นะครับผมก็อันนี้เป็น generation ที่ 3 แล้วนะครับผมก็ดีใจด้วยมากๆแล้วก็
ครับ
ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณสมหวังด้วยครับ
ผมก็ลูกคุณนะคนหนึ่ง
ผมก็ลูกคุณคนหนึ่ง
ลูกคุณ
สุดท้ายให้ผู้บริหารฝากแบรนด์
ครับก็สุดท้ายครับก็ฝาก Deksomboon นะครับไว้ใน ทุกจานอาหารอร่อยๆนะครับของทุกคนในทุกๆ moment ความสุขนะครับในทุก moment ของความสำเร็จนะครับก็อยากให้ Deksomboon เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเล็กๆ ที่จะคอยเติมเต็มมื้ออาหารให้อร่อยยิ่งขึ้นครับแล้วก็อยากจะฝากน้องพีพีด้วยครับน่ารักมากนะครับแล้วก็คอย support Deksomboon มาตลอดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะฝากอีกรอบ
อ๋อโอเคครับก็ฝากไก่แบรนด์ด้วยนะครับแบรนด์ใหม่นะครับโดยที่ไก่แบรนด์เราตั้งใจว่าจะเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์
ฝากหน่อยครับไก่แบรนด์
dipping เบอร์หนึ่งของประเทศไทยให้ได้นะครับภายในเร็ววันนี้นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับไก่แบรนด์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
นิดนึงค่ะยิ้มยิ้มนิดนึงค่ะยิ้ม
ได้ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นิดนึงค่ะยิ้มยิ้มนิดนึงค่ะยิ้ม
ได้ครับ ระวัง ครับ
กล้องสีแดงนะคะ1 2 3โอเคค่ะกล้อง
ครับ ครับ ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ